สวัสดีครับผม อ่า อีกครั้งนะฮะ อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับสมาชิกที่ถามมานะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่ Big C Extra นะฮะ ถนนรามคำแหงนะฮะเนี่ยที่เห็นรถวิ่งอยู่ตรงเนี้ยเอ่อถนนรามคำแหงแต่ชื่อเดิมคือสุขาภิบาลสามนะฮะ สุขาภิบาลสามเลี้ยวเข้ามานะฮะ ก็จะเจอลานจอดรถนี่ ตรงเนี้ยเยอะแยะเลยนะฮะ อยู่ตรง Big C Extra นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะปักแผนที่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะ ก็คือ search ใน Google ได้เลยนะฮะ Big C Extra นี่นะฮะ แล้วก็จอดรถ ไม่ว่าจะเป็นจอดรถในข้างนอกหรือในอาคารนะฮะ วิ่งเข้าไปในอาคารก็มีลานจอดรถนะฮะ นะฮะ อันนี้จะเป็นร้าน เค เค Audio Vintage นะฮะ ร้านเครื่องเสียงที่สมาชิกชื่นชอบกันนะฮะ เป็นเครื่องเสียงวินเทจ ลำโพงวินเทจในยุค แปดสิบ เก้าสิบ เจ็ดสิบบางทียังมีเลยนะฮะ ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วนะฮะ ลำโพง เจ บี แอล Bose แล้วก็ Infinity หรือลำโพงอะไรนะ อี แลก หรืออะไรที่สุดยอดจากยุโรปนะฮะ นี่ผมพาเดินเข้ามาเลยนะ นี่ฮะ จอดรถสบายๆนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะปักแผนที่ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะฮะ สามารถมาได้เลย เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตสินค้าในร้านให้ดูนะฮะ ย้ายมาจากเดอะพาซิโอนะฮะ เดี๋ยวที่ที่เก่าเนี่ยไม่มีแล้วนะฮะ ที่เก่าเนี่ยเขาเขาปรับปรุงสถานที่แล้วเขาไม่เช่าไปแล้วนะฮะ คราวนี้ก็นี่ง่ายๆถ้าเดินเข้ามาจอดรถแล้วก็เดินเข้ามาข้างหน้าอย่างเงี้ยเนี่ยเจอไก่ย่างห้าดาวนะนะโฆษณาให้เขาด้วยนี่นะฮะ ก็คือเดินเข้ามาก็อยู่ร้านก็อยู่ตรงข้างหน้าเลยนะนี่ประตูนี่ อันนี้คือทางเข้านะฮะ search ถ้าเกิด search ใน Google ก็คือพิมพ์คำว่า Big C Extra สุขาภิบาลสามนะฮะ เป็นชื่อถนนเก่านะ แต่ก่อนเขาชื่อสุขาภิบาลสามนะฮะ แต่ตอนนี้เป็นรามคำแหงแล้วนะฮะ นี่นะ ประตูสองชั้นนะฮะ นี่ก็จะเจออยู่นี่เลยนะฮะ นี่ร้านแรกเลย เข้ามาง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปอัปเดตสินค้ากันนะฮะ เนี่ยนะฮะ
สวัสดีครับนะฮะจาก เค เค เครื่องเสียงวินเทจหรือว่า เค เค Audio Vintage นะฮะ ตอนนี้ก็ย้ายห้องมาอยู่ที่ Big C Extra นะฮะก็มาง่ายๆฮะ ดูถนนรามคำแหง ดูซอย หนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า นะฮะ ที่ตั้งอยู่ที่นี่นะครับ ก็สินค้าก็จะเป็นแนวของพวกแอมวินเทจ รีซิฟเวอร์วินเทจนะครับ แล้วก็ลำโพงนะฮะ รุ่นปีเก่าๆนะฮะ คนที่ยังชอบเสียงของแนวเก่าๆก็เรียนเชิญมาฟังดูนะครับ เผื่อจะถูกใจนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
อ่ามาแล้วครับ มาอัปเดตลำโพงกันนะฮะ นี่ฮะ เอ อาร์ เนี่ยเอาเอาหน้าร้านก่อนนะฮะ นี่ เอ อาร์ รุ่นไหนไม่ทราบนะฮะ เดี๋ยวพี่กำลังกดติดลูกค้าอยู่นะฮะ อ่า Wharfedale โอ้โห นี่ นี่นะฮะ คลิปเลย Wharfedale นะฮะ สวยนะลำโพง Wharfedale แล้วก็เป็นอะไรเนี่ย อ่า บี แอนด์ ดับเบิลยู นี่ อี แลก นะฮะ รุ่นไหนต้องไปดูข้างหลังนะฮะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้ อี แลก นะฮะ โอ้โห อี แลก นี่เปิดหน้าไว้เลยนะ นี่ อี แลก นะฮะ เยอรมัน นี่ โอ้โห วันนี้เดี๋ยวพาดูก่อนนะฮะเนี่ย สวยนะ อันนี้ก็เป็น อ่า บี แอนด์ ดับเบิลยู นะฮะ นี่ บี แอนด์ ดับเบิลยู นะฮะ คู่นี้นะ อ่า แล้วก็ เอ อาร์ นะ เอ อาร์ คู่นี้แปลก แปลกมากนะฮะ นี่ นะ ตัวเสียงทุ้มอยู่ตรงนี้นะ เอ อาร์ นี้เสียงกลางแหลมเนาะ เอ อาร์ เนี่ย สวยนะฮะ แล้วก็มี บี แอนด์ ดับเบิลยู คู่นี้อีก โอ้ ดูหัว นี่นะฮะ บี แอนด์ ดับเบิลยู นี่ นะฮะ อ่า อันนี้จะกลืนๆหน่อยนะฮะ นี่ดอกลำโพงผมไม่ได้เปิดนะ เห็นสมาชิกหลายๆท่านบอกว่าชอบมาเปิดดูของเขานะ แต่จริงๆ ไอ้ที่ผมเปิดผมขออนุญาตเขาก่อนนะ นะฮะ อ่ะ สักนิดนึง เอาไม่เอาดีกว่า นะ เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยดูทีเดียวนะฮะ เดี๋ยวให้พี่ก็กดมาดูทีเดียวเลยดีกว่า นะ แต่ว่าใครที่มาที่นี่จะซื้อลำโพงเนี่ยมาขอเขาดูก่อนได้นะ อันนี้เป็นหัวมันนะ น่าจะเป็นหัวมันนะฮะ รุ่นนี้มีหัวด้วยนะ หัวมันเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็มีโบ๊ท นี่ โอ้โห โบ๊ทรุ่นนี้นะ ผมจำชื่อไม่ได้นะ สี่ศูนย์หนึ่ง ป่ะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึงนะ ขอต้องขออนุญาตดูข้างหลัง ใช่นะฮะ สี่ศูนย์หนึ่ง นะ อ่า ใครอยากจะได้นะฮะ ลองติดต่อเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้หมดเลยนะฮะ มาลองที่ก็ได้นะเนี่ย พอดีมีลูกค้า อ่า พี่เข้ามานะฮะ ก็คือว่ามาจนสนิทเลยนะฮะ มาดูเรื่อยๆนะฮะ เป็นพวกพี่ที่ชื่นชอบเครื่องเสียงวินเทจนะฮะ ที่บอกว่าเล่นเครื่องเสียงมาตั้งแต่ โอ้โห แบบในยุคที่ไปเอามาจากต่างประเทศเลยนะฮะ โบส สี่ศูนย์หนึ่ง เนี่ยนะ นี่ แล้วก็มี เจ บี แอล นี่ เจ บี แอล อย่างนี้นี่ อันนี้เปิดหน้าไว้แล้วนะฮะ นี่ เจ บี แอล นะฮะ เจ บี แอล รุ่นไหนเอ่ย เดี๋ยวผมขอดูรุ่นก่อนนะ นะฮะ มองไม่ค่อยเห็นด้วยเนาะ L L เดี๋ยวนะ โอ้โห มันสะท้อนแสงมากเลย นี่นะฮะ ผมไม่ซีเรียสนะ โอ้โห มันสะท้อนแสงเลย อ่า L สองหนึ่งสอง นะฮะ นี่นะฮะ L สองหนึ่งสอง นะ เป็นตัวเหลี่ยมๆนี้นะฮะเนี่ย นะนี่คู่นึงเลยนะฮะปิดหน้าแล้วจะเป็นอย่างนี้ นี่นะฮะ ปิดหน้าแล้วจะเป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผมพาไปเดินดูข้างในนะนี่ เจ บี แอล สี่สี่สามศูนย์เบอร์เริ่มเลยก็ยังมีนะฮะ ไม่แน่ใจนะว่ารุ่นไหนลูกค้าเอาไปยังนะเดี๋ยวยังไงติดต่อ พี่กรกฎได้นะฮะ เดี๋ยวผมให้เบอร์โทรไว้นะในคำอธิบายใต้คลิปเนี่ยโอ้ยามาฮ่าก็มี นี่ เอ็น เอส ร้อยนะฮะ เอ็น เอส พัน มอนิเตอร์นะฮะนี่ ยามาฮ่าเนาะ รุ่นใหญ่เลยรุ่นวินเทจเลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมมาดูให้ เอ อาร์ รุ่นไหนนี่ โอ้โหอย่างเก่าเลยนี่ดูดิ นะมองไม่เห็นนะ ต้องขออภัยใส่แว่นแล้วยังไม่เห็นเนี่ยตัวเล็กนิดเดียว เนาะ ต้องดูจากกล้องเลยนะ โอ้นี่ ติดอะไรเนี่ยมองไม่เห็นจริงๆนะใครรู้ก็บอกได้นะฮะรุ่นนี้ที่เห็นข้างหน้าเนาะดูเอียงๆด้วยนะ เฉียงๆอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย เฉียงๆนี้นะ อันนี้ Wharfedale นะฮะ เอ่อ โมเดล Wharfedale โมเดลอะไรวะเนี่ย Serial Number Power อ่า Evolution นะฮะ ยกกำลังสองนะ ทับสิบนะ Evolution ขีดสิบนะ นี่นะฮะ England นะฮะลำโพง England Wharfedale เนาะ นี่แล้วก็มีหัวแอมลอดนะ โอ้โหอันนี้เป็น Infinity นะนี่นี่นี่ นะฮะ Infinity นี่โอ้โหตัวนี้ใหญ่มาก นี่นะโอ้โหดู นี่สุดยอดเลยนี่ นะฮะ บางทีเราเกิดมันไม่เห็นเลยนะฮะนี่นี่อันนี้เป็น tweeter นะฮะดู หัว tweeter เขาอย่างนี้เลยนะฮะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูดอกนะมีมีตัวหนึ่งเขาเปิดหน้าไว้ นี่นะฮะ โอ้โหนี่ มันเริ่มเลยนะฮะ Infinity นะฮะ เป็นตู้ไม้นะตู้ไม้เนี่ย แล้วขนไปไงเนี่ยโอ้โหสุดๆนี่นะฮะตรงนี้เป็นหัวหัวหัวเขาเรียกว่าเหมือนคาร์บอนเขานะฮะ หัว tweeter นะ เป็นเหมือนกับไอ้นี่เลยนะฮะคาร์บอน ไม่ใช่ลำโพงฮะ โอ้ ผมก็ไม่ค่อยรู้นะเกิดไม่ทันนะแต่ถ้าใครรู้นะก็แนะนำผมได้นะใครรู้นะ ใครรู้นะพี่ๆสมาชิกที่รู้นะ อย่างนี้ก็มีนะฮะแบบหน้าอย่างนี้ก็มี นี่นะฮะ นี่ อันนี้เป็นเอ่อ นี่เป็น เจ บี แอล นะฮะสมัยที่เป็นหัวอย่างนี้เลยนะ นี่นะ หนุ่ม Bose ก็มีนะฮะ Bose ตรงนี้เป็น Bose นะฮะ ที่นี่ลำโพงยุโรปเยอะนะฮะทั้งนั้นเลย นะ อันนี้อะไร Celestion นะฮะ Celestion อ๋อ Celestion นะฮะ นี่นะฮะ หนุ่มเยอะแยะเลยนะอันนี้ก็จะเป็น โอ้โหแอมนะฮะแอม integrated receiver เต็มเลยนะฮะ โอ้โหนี่ อี คิว นะ อี คิว อี คิว มาล้านนะ ละเอียดยิบเลยนะฮะซ้ายขวานะ โอ้โห นี่นะฮะ
มันลดนะ เพราะตามตอนแตกอะนี่
นี่ก็ อี คิว นะ อี คิว นี่ โอ้ อย่างสวยเลย
พื้นที่ลำโพง
ละเอียดมากนะฮะ กี่ชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบสองตัวนะฮะ สิบสองความถี่นะ โอ้โห Pioneer
เดี๋ยวเขาก็บอก
ยามาฮ่านะ นี่ยามาฮ่า โอ้เยอะมากนะนี่
เขาเลยนะ
โอ้ Integrate นี่ นี่ ตรงนี้มาร้านนะฮะ Integrate
เจอหน้านะ
เมื่อกี้ยกยกหนักอึ้งเลยฮะ หม้อแปลงอย่างหนักตัวนี้
เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย
โอ้สวยมาก
คือเขาไว้วางใจเรา
นะเห็นเราบ่อยๆเราใช่ไหม
นี่เขาก็ลองเสียงกันอยู่นะฮะ
ความมั่นใจอะ
ลองกับตัวบี
ชื่อยังไม่
เอ็มดับเบิลยู นะฮะ บี แอนด์ ดับเบิลยู ตัวนี้
สำคัญมากในความรับยารักษาชื่อ
ตอนนี้เปิดอยู่นะฮะเนี่ย Bowers Wilkins นะฮะ บี แอนด์ ดับเบิลยู นะ เป็นแม่เหล็กด้วยนะฮะตัวนี้ นี่ดูดอกนะฮะ โอ้โห นี่ อ่า นี่ลองเสียงอยู่ด้วยนะฮะ
นี้เท่าไหร่
วันนี้มีลูกค้ามาพี่
ห้าหมื่นห้า
อ่า นี่นะฮะโอ้โห
แต่มันใหม่
นี่เป็นลำโพงครีมนะฮะโอ้
ของใหม่ของใหม่เก้าหมื่นเก้า
นี่หัว
นี่ของเกินก็พี่
หัวนี่ตั้งไว้ก่อน นี่ บี แอนด์ ดับเบิลยู โอ้โหบี
ใช้เวลา
แอนด์ ดับเบิลยู ที่นี่เยอะแยะเลยนะฮะ Wharfedale ตัวนี้ Wharfedale
จะเล็กกว่าหน่อยเงี้ยเล็กกว่า
มันจะเป็นแต่นี้ก็เสียงอย่าง
นะฮะ อันนี้สวยนะ อันนี้สีครีมครีมนะฮะ เป็นลำโพงอะไรไม่รู้
ยังไม่เหมือนรุ่นรุ่นมัน
ญี่ปุ่น
นี่นะฮะ
เป็นความอังกฤษอยู่เนี่ยมันยังตีอิงแลนด์อยู่
เออาร์ นี่ก็มีนะฮะ เอ อาร์ หัวนี่อยู่ข้างในนี่เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะ
แต่เขายังไม่เคยซ่อมอะไรใช่ไหม
โอ้ไม่เคย
โอ้โห นี่
ลำโพงต้องเดิมๆเนาะ
นี่นะ Infinity เอ้ย ไม่ใช่ฮะ อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ Infinity นะฮะ Focal นะฮะ โอ้ Focal ตัวนี้ยังอยู่นะฮะ นึกว่าจะไปแล้วนะฮะ ใครสนใจรีบๆเลยนะฮะ ตัวเล็กนะ ฝรั่งเศสนะฮะ Focal ตัวใหญ่น่าจะไปหมดแล้วนะฮะ
อาจารย์วิพลแกกลัวนี่กลัวไฟร้อยโวลต์ร้อยสิบโวลต์
โอ้โห นี่ไม้วินเทจนี้เลยนะ
ตัวใหญ่
โอ้โห
แต่จริงๆเล่นง่ายนะ
นี่ลองเสียงอยู่นะฮะ
ผมว่าเล่นง่ายถ้าเกิดรู้จัก
อันนี้ เจ บี แอล นะฮะ เออ นี่
เสียงให้มาแปลง
รุ่นนี้นะฮะ เจ บี แอล
นะ
เสียงมีวงจรที่ดีๆเขาอ่ะมันไม่ใช่ร้อยโวลต์
เล็กหน่อย นะเดี๋ยวผมเดินข้ามไปทางนู้นนะฮะ
มันนิดเดียว
ฮึบ ขออนุญาตเนาะ ฮึบ เดิน
ไม่งั้นเครื่องบินมันจะมีตัวนั่นเหรอมัน
อ่า นะฮะเดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้บ้าง
มันแปลงยี่สิบหกโวลต์สิบสองโวลต์
นี่มีเจ บี แอล ตัวนี้นะฮะ
มันก็มาจาก ของสมัยก่อนเครื่องยนต์
โหนี่ น่าจะเป็นลำโพงมอนิเตอร์หรือสักอย่างนะเนี่ย
ต้องผ่าน
เออ
ต้องต้องผ่านไม่เคยผ่านประสบการณ์เนี่ย
โอ้โหนี่สวยงามนะฮะ เจ บี แอล นี่
นี่ผมไม่เชื่อ
นะฮะ โอ้โห
ของญี่ปุ่นมัน
นี่แล้วมี Bose เป็นชุดเลยนะฮะ เจ บีแอลข้างบนตัวเล็กๆก็มีนะ
ของอเมริกานะมันจะเข้าเลยมันมีหม้อแปลง
ลำโพง surround นี่
เขาบอกเสียงเพี้ยนผมบอกไม่เพี้ยนครับ
นะ ลำโพง surround
ไฟเครื่องเลี้ยงในวงจรอ่ะ
บนนี่เจบีแอลนะฮะดอกเล็ก
เท่านั้นอ่ะแล้วมันมีแค่วารี่ของมันนะนะที่เปลี่ยนแปลง
นี่ หนักนะฮะหนักน้ำหนักดีเลย เจ บี แอล
เซฟมันไว้หมด
Cinema อ่า ลำโพง
แต่ผมแปลกใจเรื่องอะไร
เป็นลำโพงอ่า home theater นะฮะ เนี่ยมีเป็นชุดเลยนะฮะเนี่ย
ฟิวไม่เห็นเที่ยแต่
หลายตัวเลยนะ เป็นลำโพง surround นะฮะ
แผ่นเสียงที่มัน
ตัวเล็กๆเนาะ น่ารักน่ารักนะฮะ Cinema นะฮะ น้ำหนักดีเลยนะฮะเนี่ยกำลังดีเลย ก็มี Bose นะฮะ รุ่นนี้จำไม่ได้นะ ชื่อรุ่น เนี่ยคลิปนะฮะ นะตรงนี้วันนี้น้องก็ไปส่งของนะฮะเนี่ย นี่นะฮะสาย ไปส่งของเดี๋ยว
ผมไปเยอรมันไป
ส่งของนะฮะ ยังไม่ได้มา อันนี้คือจุดที่น้องเขาเช็คอุปกรณ์ให้นะฮะเนี่ยโอ้โหดูสายดิ
นี่ไปแต่รู้ไหมบอกจะติวให้ดู
ก็คือเขาจะเช็คตรงนี้นะฮะ ใครมีปัญหาอะไรเขาจะเช็คตรงนี้ให้ โอ้โห นี่ลำโพงน้องก็ฟังเหรอเนี่ย Harman Kardon เลยนะฮะ โอ้โห
ผมไม่เวลาเลยจริง
นี่คือลำโพงที่เขาไว้ test นะฮะ test เครื่องเสียงเนาะ
อยู่คนเดียวนะมาอีก
ใช้ Harman Kardon เลยนะฮะ
อีกหกเดือนไอมาใหม่ไปอยู่นี่สามเดือน
จิ้ม sub มันนะ โอ้โห
แต่ว่าเมื่อมันเป็นไปได้
นี่นะฮะก็คือน้องเขาจะคอยเช็คให้ แต่วันนี้เขาไปส่งของ <laughs> ไปส่งของแทนพี่กรกฎนะฮะ ข้างในยังมีอีกนะ ลำโพงเนี่ย ถ้าเกิดมัน โอ้โห นี่ชุดเทป บางทีนะ บางตัวนะ เกิดไม่ทันนะฮะ
ให้ให้มาดูได้ที่มาแล้ว
นะ ผมเกิดทันคาสเซ็ต แต่ทันพวกนี้มี combo นะฮะ โซนี่อะไรเงี้ยนี่ โอ้โหนี่
เนี่ย
นากา นากามิชิหกร้อย
ผมไม่หาไม่
นี่นะฮะ
ขนาดทั้งนี้
โอ้โห เผื่อใครสนใจนะนี่เครื่องเล่น
บ้านล้างเป็นหลัก
คาสเซ็ตนะฮะ โอ้โห นี่ นากามิชินะ อืม แต่ก่อนรู้จักนากามิชิในนามเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ ดังมาก
กินยานอนหลับตลอด
นี่ตรงนี้ก็มีนะฮะ
ไม่งั้นมันนอนไม่ได้
อ่า Cerwin Vega Vega นะนี่ Cerwin Vega ของอเมริกานะ
แรงนี้ แต่เขาก็ไม่รำคาญนะเพราะว่าเราหนุ่ม
อ่า โอ้โหลำโพงดีๆงั้นเลยนะฮะ
นอนนานเลยเสียงบอก
โอ้โห นี่ ก็มาดูได้นะ เดี๋ยวผมปักแผนที่ไว้ให้นะ มาตาม location เลยนะฮะ หรือจะโทรมาถามก่อนก็ได้เนาะ นี่ซื้อสายมาเตรียมเข้าหัวอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวดูสายหน่อย โอ้โห สายอย่าง อย่างดีเลยนะ รับเข้าหัวได้ไหมเนี่ย
ไปคราวหน้าไปดูซีดี
<laughs> นะ
เจอเพลงนั่นน่าจะ
หุ่นเอ อาร์ ตัวเล็กนะฮะ ตัว เอ อาร์ตัวนี้ตัวเล็กนะ
ฟังคุณฟังแจ๊สได้ใช่ไหม
น่ารักน่ารักนะฮะ เป็น bookshelf นะตั้งโต๊ะนะฮะ
ซีดีเยอรมันเสียงดีนะ อาจจะลองซื้อแจ๊สเทปมาเปิด
นี่นะฮะ เปิดกับชุดนี้อยู่นะฮะตอนนี้
แล้วก็ทดลองฟังใช่ไหมเอาไหม คนฟัง
ใช้ลำโพงเป็น
เพราะเครื่องดนตรีมันจะชัดเจนนะ
ประกอบเลยนะฮะ
ซีดีแจ๊ส แต่ผมไม่รู้เลยรุ่นใหม่นะ เป็น